หลังจากที่ขุดโคกหนองนาแล้วพ่อมีความรู้สึกยังไงบ้างว่ามันมีน้ำใช้อะไรยังไงดีไหมครับ
โอ้ยขุดปุ๊บน้ำออกเต็มสระเลยเนาะ
ครับผม
เป็นไรจะไม่ดีใจไม่ต้องคอยฝนตกเนี่ย
อืม
มันออกเต็มเลยเนี่ยที่แรกอ่ะ
ครับน้ำออกเต็มเลย
อ่า
ครับผม
ถ้าขยันปลูกกล้วยปลูกอะไรโอ้ปลูกแนวขายนี่ไม่อดกิน
ครับผมถ้ารู้จักการขายเนาะพ่อเนาะ
อืมถ้ารู้จักการขายโอ้ยมักพริกเนี่ยหน่วยเต็มอยู่นั่น
ครับอืม
ถ้าคนขยันขายนี่เช้านึงก็สองร้อยได้แล้ว
ครับผมถ้า
เข้าไปในบ้านอ่ะถุงละยี่สิบยี่สิบ
ครับผมถึงกิโลไหมพ่อ
โอ้ยไม่ถึงหรอก
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมพาทุกท่านนะครับมาอยู่ที่บ้านสะขามนะครับตำบลเมืองไผ่อำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์ครับมาชมโคกหนองนาของคุณพ่อนะครับครับเดี๋ยวยังไงเราไปทำความรู้จักกับคุณพ่อนะครับคุณพ่อสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับคุณพ่อชื่ออะไรครับ
พ่อดวงบุญล้อมครับ
ครับผมเอาคุณพ่อทำโคกหนองนามากี่ปีแล้วครับเนี่ย
สามปีมั้ง
สามปีเป็นโครงการใช่ไหมครับ
คือสามสามสิบปีนี่ละ
ครับผมเป็นของโครงการใช่ไหมพ่อ
ใช่
อ๋อสมัครใจทำโคกหนองนาหรือว่าเอ่อ
สมัครเลยแหละครับ
ครับผมเป็น
ทำโครงการเอา
อืมเอาคิดยังไงถึงอยากได้ครับพ่อ
โอ้อยากได้อยากมีสระมีน้ำไว้ใช้แหละเนาะเลี้ยงหมูเลี้ยงปลาเลี้ยงงัว
ครับผม อืม ครับ
แค่นั้นแหละ
ดี ดีไหมครับ
ก็ได้ดีแหละเวลาฝนแรงก็ได้สูบน้ำขึ้นไปใช้ข้าวทำนาไปอีก
อืม อืมเอาเมื่อก่อนน่ะเป็นที่นาเปล่าๆแล้วพ่อมีสระไหมครับเมื่อก่อน
เป็นที่นาเปล่าๆแหละ ไม่มี
อืมก็เลยมีโครงการขุดโคกหนองนาก็เลยอยากได้
ใช่
ครับผมหลังจากที่ขุดโคกหนองนาแล้วพ่อมีความรู้สึกยังไงบ้างว่ามันมีน้ำใช้อะไรยังไงดีไหมครับ
โอ้ยขุดปุ๊บน้ำออกเต็มสระเลยเนาะ
ครับผม
เป็นไรจะไม่ดีใจไม่ต้องคอยฝนตกเนี่ย
อืม
มันออกเต็มเลยเนี่ยที่แรกอ่ะ
ครับน้ำออกเต็มเลย
อ่า
ครับผมเอาหลังจากที่พ่อขุดเสร็จคู่พ่อเอ่อมีการปลูกมีทำอะไรบ้างครับอยู่นี่
สตาร์ทแรกก็ปลูกกล้วยแหละ
ครับ
ก็ไปหามะพร้าวมาเสริมเสริมรอบสระแล้วเดี๋ยวนี้
อืมสร้างแหล่งอาหารเนาะพ่อเนาะ
อืม
มีกล้วยกินเนาะพ่อเนาะ
โอ้ยโอ้พื้นกล้วยไม่อดกินอยู่แล้วแหละ
ครับผมอืมเอาแล้วมีการเลี้ยงอะไรบ้างพ่อเนาะอยู่นี่
เลี้ยงหมูแล้วก็เลี้ยงงัวเลี้ยงปลา
ครับ
แค่นั้นล่ะ
ทำผสมผสานเนาะ
อืมทำผสมผสานไป
อืม หลังจากที่เราเกี่ยวข้าวเสร็จเราก็ยังมีกิจกรรมทำนะพ่อเนาะ
ก็ปลูกพริกปลูกมะเขือไว้กินเฉพาะครอบครัวเนี่ยไม่ได้ปลูกขายนะ
อืม ครับผมโอ้ดีจังเนาะพื้นที่กี่ไร่เนาะพ่ออยู่นี่
อยู่นี่ทั้งหมดมันในใบโฉนดก็สิบสี่ไร่แหละ
ครับ
แต่มันจะเหลือกี่ไร่นี่
อ่าเหลือกี่ไร่แบ่งลูกหลานหมด <laughs> เออครับ
<laughs> บอกว่าไอ้สระกินไปหมดเลยดิ
อ๋อสระพ่อเท่าไหร่พ่อ
สระนี่เฉพาะขุดสระนี่เนื้อที่ประมาณห้าไร่กว่าแหละ
อืมเอ้าคุณพ่อไม่เสียดายเลยครับว่าเขามาขุดเป็นสระเนี่ยไม่มีใครว่าเลย
คือ ว้า วเสียดายทำไมมีน้ำปลูกพริกปลูกอะไรก็ได้กินเนาะ
ครับ ครับมีน้ำรดเนาะ
เออมีน้ำ
ครับ
ขนาดน้ำบาดาลยังไม่ได้ใช้เลยเดี๋ยวนี้
ครับใช้แต่น้ำสระ
ใช้กับน้ำสระแหละ
ครับผมอืมหลังจากที่ขุดมานี่ถือว่าดีเลยนะพ่อเนาะมีน้ำใช้เนาะ
โอ้ยขูดดีเลย
ครับ
ถ้ามีโครงการออกมาอีกจะหา จะทำเอาอีกแหละ
ครับผมอืม
ขุดให้หมดนี่เลยไม่ต้องทำนา
ครับ <laughs> เออ
<laughs> เอาเรื่องจริงนะ
ครับผมอืม
ถ้าขยันปลูกกล้วยปลูกอะไรโอ้ปลูกแนวขายนี่ไม่อดกิน
ครับผมถ้ารู้จักการขายเนาะพ่อเนาะ
อืมถ้ารู้จักการขายโอ้ยมักพริกเนี่ยหน่วยเต็มอยู่นั่น
ครับอืม
ถ้าคนขยันขายนี่เช้านึงก็สองร้อยได้แล้ว
ครับผมถ้า
เข้าไปในบ้านอ่ะถุงละยี่สิบยี่สิบ
ครับผมถึงกิโลไหมพ่อ
โอ้ยไม่ถึงหรอก
ครับข้าวกิโลเท่าไหร่เดี๋ยวนี้
ข้าวนะวัน วันก่อนสิบสองบาทห้าสิบ
ครับ
เกี่ยวไปขายเลยดิ
อืมโอ้โฮกิโลหนึ่งสิบสองบาทได้เยอะนะพ่อเนาะ
โอ้ยจะได้เยอะที่ไหนค่ารถ ก็ไม่กุ้มค่ารถ
<laughs> เอาข้าวเกี่ยวอยู่ในอยู่นี่เท่าไหร่พ่ออยู่นี่
โอ้ยไล่หกร้อยห้าสิบเนาะ
โอ้ยหกร้อยห้าสิบเลยบ่
อืม
อืมทำข้าวได้เยอะขนาดไหนพ่อปีนี้
เอ๊ะให้ได้อุ้มเดียว
อืม
ก็ฝนมันแรงเนาะ
ครับผมอืม
ถ้าฝนไม่แรงก็สี่ห้าอุ้มนั่นแหละ
ครับผมหลังจากที่เราทำนาเสร็จเราก็มี
นี่เจ็ดไร่ได้ได้อุ้มกลัวน้อยๆ
ครับผมเอาไว้กินเนาะพ่อเนาะ
โอ้เอาไว้กินแหละ
ครับ ครับผม ถ้า หลังจากที่เราปลูกข้าวเสร็จเรามีโคกหนองนาเรายังมีที่ปลูกพริกเนาะมีน้ำรดเนาะพ่อ้เนาะ
โอ
อืม
กะว่าอยู่หน้านี่สบายเลยไฟก็มีใช้เนาะ
ครับอืม
หมดแค่นั้นแหละเว้ย
ครับผมอ๋อ เลี้ยงปลาแบบลดต้นทุนด้วยพ่อเนาะ
อืม โอ้ย
อยู่นี่สบายเลยอยู่คนเดียวเลยบ่นี่
อยากกิน อยากกินปลาดาก็ถือแหลงไป
ครับ
คลองโอ้โห
เยอะแยะ อืม
มันพอได้กิน
ครับอืมอู้ดีมากๆเนาะมาทำโคกหนองนาเนาะพ่อเนาะ
อืม
อืมเป็นความคิดของพ่อเองเลยบ่ที่ทำมาทำ
ของลูกสาวเขาความคิด
อืม
เลยให้พ่อมาเฝ้าให้
ครับ
แต่เหมือนของพ่อแล้วล่ะ
ครับอืม ก็มีแบ่งมีขายมีกินเนาะพ่อเนาะ
อืมโอ้ยใครมานี่ไม่อดกินหรอก
อืม ครับผมเอาเลี้ยงหมูพ่อเลี้ยงหมูกี่ตัวครับอยู่นี่
สิบเอ็ดตัวงวดนี้
สิบเอ็ดตัว
ซื้อมาสิบสองตายตัวหนึ่ง
ครับ เป็นหมูพันธุ์อะไรเนาะพ่อ
พันหนึ่งอ่ะแหละสายอะไรเขาเรียกอ่ะ
ครับ สายเนื้อพันธุ์ขาวอะเนาะ
อืม
ครับผมอืมเลี้ยงไว้ปีใหม่เลยพอดีเลยนะพ่อเนาะ
เออปีใหม่กะว่าปีใหม่มันจะทันไหมนั่น
ครับผม
ร้อยกว่ากิโลนี่มันจะทันไหม
อืมตอนนี้เอ่อคิดว่าตัวละกี่กิโลแล้วพ่อตอนนี้
ประมาณหกสิบถึงเจ็ดสิบละ
ครับ เจ็ดสิบโลได้เนาะ
อืมได้
ครับผมแล้วพ่อให้อาหารแบบไหนบ้างครับ
เอ้ให้กะลำแล้วก็หัวอาหารธรรมดาแหละ
ครับ
ผสมสมกับลำโอ้สู้หัวอาหารไม่ไหวหรอกแพงโพด
ต้องใช้ลดต้นทุนบ่
อืมลดต้นทุนแล้ว
อ๋อมี เห็นมีปลายข้าวด้วย
ปลายข้าวนี่ไม่ใช่หัวอาหารหมูด้วยหัวอาหารไก่ด้วยนี่
หัวอาหารไก่ด้วย
เออ
ใช้หัวอาหารไก่ผสมกับลำ
อืม
ลำ
กับข้าวปลาย
ข้าวปลายแค่นั้นเองบ่
แค่นั้นแหละสามอย่าง
โอ้กี่เดือนเลี้ยงกี่เดือนแล้วพ่ออยู่นี่
นี่สองเดือนครึ่งแล้ว
เฮ้ยสองเดือนได้เจ็ดสิบโลแล้วเหรอตัวละเจ็ดสิบโลเลยบ่
อืม ได้
อุ้ยถือว่าลดต้นทุนเนาะ
ถ้าถ้ากินหัวอาหารข้างๆหมูนะ
เอาปลาปลายข้าวพ่อเอามาจากไหนครับ
เอามาแต่บ้านแหละลงสีเจ้าของเอง
มี ลงสีเจ้าของด้วย
อืม
ลำก็ลงสีเจ้าของด้วย
อืม ไม่ต้องซื้อหรอก
อืมแล้วอาหารไก่ กระสอบเท่าไหร่ครับ
หัวอาหารไก่ก็ไปซื้อตลาดนู่นแล้ว
กระสอบเท่าไหร่พ่อ
ไม่รู้ลูกสาวไปซื้อไม่เคยถามมัน
อืมเอาแล้วกระสอบหนึ่งเนี่ยใช้ได้กี่เดือนพ่อ
บี พอหาวันที่ไหน
อืม
<laughs> ถ้าให้กินนะ ถุงหนึ่งในวันหนึ่งพอดี
อืมคือตีไป
แต่ กินประหยัดยัดกับลำผสมนิดหน่อย
อืมอาหารไก่นะ
อืม
ครับผมอืมปีใหม่ใครสนใจอยากจองเนาะ
โอ้ยคอยดูก่อน
ครับผมเอ้าเดี๋ยวท้ายนี้ครับคุณพ่อ เอ่ออยากแนะนำเกษตรกรหรือชาวบ้านชาวสวนเราอ่ะ อ่าอยากให้หันมาขุดสระ
โอ
ทำโคกหนอ้งนาทำเกษตรผสมผสานเหมือนพ่อ
ย แต่มันทำไม่ได้หรอกแนะนำเขาไม่ได้หรอกถ้าทีน้อยนี่ทำไม่ได้
ครับ ครับ
มันกินเนื้อที่เยอะ
ครับ
เออถ้าขุดธรรมดาสี่เหลี่ยมแบบนี้
อืม
พอใช้น้ำพอนั่นโอ้ถ้าขุดแบบนี้ยายายา
ครับ
เนื้อที่มันหมดเยอะ
กินเนื้อที่เยอะ
อืม
อืม
เอาไว้ทำนากินดีกว่า
ครับ <chuckles> อื
<laughs> เอาเรื่องจริงไม่ใช่ว่า
ม ครับ
อยากให้ขุดทุกคนว่ามันเปลืองที่ขนาดไหนมาดูของผมก่อนก็ได้
อืมมาแบ่งพื้นที่เนาะ
อ่ามาวัดรอบเลยว่ามันจะหมดกี่ไร่นี่
ครับ อืม ว่าสมควรขุดไหมแต่ขุดสระเป็นสี่เหลี่ยมก็พอมีน้ำเก็บก็พอนะพ่อเนาะ
อืมสม น้อยนึงก็เออโอเค ไว้ใช้เวลามานงมานาลงอาบแค่นั้นพอ
ครับอืม
ถ้าขุดแบบนี้หูยอยาอยา
กินเนื้อที่เยอะ
กินเนื้อที่เยอะไม่
ต้องจัดสรรให้มันดีเนาะพ่อถึงจะ
อืม
อ่าไปต่อได้เนาะพ่อเนาะ
นี่มัน แปลงนี่มันสิบสี่ไร่มันเหลือเจ็ดไร่นะ
ครับ ครับสิบสี่ไร่เหลือเจ็ดไร่ก็
เขาเขาวัดเนี่ยวังเขาเกี่ยวเขาว่าเหลือเจ็ดไร่
อืม ก็กินเนื้อที่ไป
อืมเจ็ดไร่
เอ่อ เจ็ดไร่
เออก็สิบสี่ครึ่งต่อครึ่งแล้ว
ครึ่งต่อครึ่งเนาะ ครับผมโอ้ โอเคนี่คือการทำเกษตรผสมผสานเนาะพ่อเนาะ
แต่คันทำได้มันก็ดีแต่ต้องขยันน้อยหนึ่ง
อืม
ปลูกพริกปลูกมะเขือ
ต้องมีแรงเนาะพ่อเนาะ อืม
เอาไว้กินเฉพาะครอบครัวนะไม่ต้องซื้อ
ครับ ครับ
ปลาก็ไม่ต้องซื้ออยากกิน
ครับ
หวานเอาเลย
สร้างแหล่งอาหารเนาะพ่อเนาะ
เออ
อืมถ้าทำแบบนี้ก็ถือว่าดีถ้าเกิดว่าใครมีพื้นที่น้อยก็
โอ้ยยา
เอ่อ เอาพื้นที่สมควรที่จะอ่าทำอยู่ที่กี่ไร่อะพ่อ
ประมาณยี่สิบไร่แบ่งทำไปเจ็ดไร่
อืม ครับอืมฉะนั้นก็เหลือไว้ทำอย่างอื่น
อืม
ครับผม อืม
ได้ก่อนเจ้ามาหา
<laughs> สวัสดีครับ
กำลังนะเจ้าสัมภาษณ์
<laughs> โอเคครับ
หรอ โอ้
<laughs> คุณยายครับผมโอเคครับสำหรับวันนี้ก็คุณพ่อก็
อืม
ให้ความรู้ในเรื่องของทำการทำเกษตรผสมผสานเนาะการทำการทำขุดโคกหนองนา
อืม
ก็คุณพ่อก็ได้บอกไปแล้วว่าการขุดโคกหนองนามันดียังไงมันเสียยังไงนะครับการทำเกษตรผสมผสานมันดียังไงนะครับก็ ใครที่สนใจนะครับอยากมาชมนะครับโคกหนองนาที่คุณพ่อทำก็ ติดต่อคุณพ่อทางไหนได้คุณพ่อ มาบ้านสะขามเลยใช่ไหม
มาขามน้อยโอ้มาขามใหญ่เลย
ครับผม ถามหาชื่อ
พ่อดวงบุญล้อม
พ่อทุพ่อดวงบุญล้อมนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณคุณพ่อมากๆนะครับผมครับสวัสดีครับพ่อครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ